สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องบุญเหลี่ยมนักดนตรีสาวน้อย ลำเพลิน OFFICIAL ครับผม บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง รอเวที รอฉากเสร็จครับ คนมาถ่าแล้วครับพี่น้อง พี่น้องมาถ่าแล้ว โอ้ ปูสาดถ่าครับ โอ้ มื้อนี้ของอุบลสายัณซาวด์ครับ เครื่องเสียง หลังจากใช้ของอันหมออันอยู่สองมื้อครับ มื้อนี้ใช้อุบลสายัณซาวด์ครับ อาจารย์สายัณครับ พากันย่างหาซื้อแนวกินครับ กับทีมงาน อาจารย์ต้น อาจารย์เกอร์ อาจารย์ตอง เอ้า ได้หยังกินอาจารย์ ไปเฮ้อ
ไปเฮ้อ
โอ้ สวัสดีครับ ถ่ายคลิป
ช่องตองลำเพลิน OFFICIAL
ครับผม โอ้ ปัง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 ไปนำกันครับพี่น้อง
ตอนนี้คนติดตามประมาณ 73
ผมกดให้แล้วสองเทื่อ
โอ้ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณหลายๆ
ฝากครับพี่น้องครับ กดให้แล้วจักสองเทื่อพอดีครับพี่น้อง <laughs> วันนี้เฮากินข้าวคั่วเนาะ อาจารย์ตอง
ครับผม
ข้าวคั่วแล้ว
ข้าวคั่วครับ งบ มื้อนี้งบหน่อยครับ งบมีคนละ 10 บาท 20 บาท
ซื้อแนวกินมาร่วมกัน
ซื้อน้ำ ซื้อหยังกิน
เออ ที่ก็มาซื้อเพื่อหมู่แน่
มีส่ำนี้ครับ หมดกินหมดตดครับ
เออ
แต่ตอนนี้ก็ติดร้านค้าแม่แล้ว
เออ
ยังครับ
<laughs> สาธุติ
สาธุ ต่อห้างนี่บินเขานี่แม่ครับ ปิดเปิดไฟไว้นี่เดี๋ยว
ผมไปนอนข้างในครับ ผมไปนอนในวัด
ผมมันเปิดไฟนี่ครับ
ปูเลย
ปูใช้ครับ
ปูสัตว์ <laughs> ปูแก้งๆ เวลาอาจารย์
นะครับนี่
อาจารย์ต้องตำปะนะ
ปูนี่ว่า
ปูเลย ปูเลย
อีกมื้อหนึ่ง
อาจารย์ต้องเล่าว่าเราสิตำปะนะ แล้วโชว์ฝีมือก็ได้ เราถ่ายคลิปเอง <laughs> นี่บอกเขาเอิ้นว่าอันมือเบสเก่า อันรถแห่อันยองบังอ่ะ ครับ นี่บอก โอ้ คนถามหาหลายอยู่เด้อ
มือเบสเก่าครับ
มือเบสเก่า
มาบ่ได้ เมียน้อยเพิ่นอยู่กำครับ เพิ่นสูงครับ
ผมบ่เอานิ้วเด้อ อันต้อง นิ้วบ่เอาเด้อ
นิ้วใด นิ้วใด
บ่เอา บ่เอา
นิ้วใด
บ่เอานิ้ว
นิ้วกลางนิ้วไหน
โอ้ย ฟันตำหน่อยพ่อ บ่ตำหลาย
ฟันออก
เออ ตำว่าพอได้กินเป็นแก้วนี่ แซ่บๆ นี่มันเบิดนี่
เอ้ย กินอย่างนี้แซ่บมาเลยเนาะ เนาะ
โอ้ จานบูด โอ้ แต่ว่าไปไสมานี่ อาบน้ำติ
ฮะ
อาบน้ำมา ไปอาบน้ำติ
เดี๋ยวเลย ไปล้าง ล้างถ้วยนะ อาบน้ำไปเดี๋ยวเลย
โอ้ จบเกมไปเลย
นี่ นี่
ผู้ใดเอาสิ่งว่าเฮ็ดเสียนี่
ก็บ่ฝานเปียกหมดล่าง
ของผู้ใดนี่ โอ้
เพิ่นว่า
ไฟใครเนี่ย
โอ้
ต้น
ต้น ฮะ ต้น รถเป็นไรต้นเหรอ
แปลงเข้าถิ่ม
ฮะ ไปหาน้องเจ้าดู
เอาคือจั่งอันตำระเบิดอยู่ขอนแก่นเนาะ
เอา งั้นก็เอาไป
บ่ อันตอนนี้มันจั่งแซ่บ ตอนน้อยมันแซ่บ
อ้าว บ่เห็นย่าบ่ ย่าไปข้างนอก
เอา เอาแซ่บๆ เด้ออาจารย์ต๋อง
ย่าไปข้างนอกบ้าน
เจ้าเตรียมเรียกครก
โอ้
เชฟต๋องครับ
คำคุยหลายปานนี้ โอ้โห
สุดยอด
เป็นไงครับ เป็นไงครับ ว่าหั่นครับทันบ่ครับ
โอ้
ทันบ่
สุดยอดเลยว่ะ เอาไหม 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 โอ้ โอ้ย สิออก สิออก ไม่ไหวแล้ววะ เจ้าเล่นหลายวะเจ้า
ได้เลยครับ
ศาสตราจารย์ต๋อง
การฝานบักหุ่งมันต้องอเมริกา
เออ
อเมริกาเด้ มันจั่งสิแม่น
เออ
เจ้าสิไปเฮ็ด
ลีลาดีมากเลยครับ
โอ้
เชฟต๋อง
ค่อยว่า
พริกอยู่ไสครับ
ค่อยว่าตำมื้อนี้กิน 3 ทุ่มวะ ลีลาหลายโพด
ตำทันทีขี้ทันควัน
โอ้ ไอ้ต้อง
เออ นั่น เห็นบ่
เอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางครับ
เอาเผ็ดปานกลางครับ เอา ตำมื้อนี้กินมื้ออื่น ตำไป เชฟต๋องตำไป
ไม่ต้องบ่น คุณแล้วธรรมดาเลยครับ
ตำให้แซ่บๆ เด้อ
อันนี้พ่อ ลีลา อเมริกา อเมริกา
<laughs> ตำมื้อนี้กิน 3 ทุ่มนี่แหละ เออ
พ่อจะคือพ่อเยอะไปเขานั่งสาม
น้ำตาลอยู่ไสนอ
ไปไป แซ่บไปโลด อันเดียวกันละ
เหลี่ยมๆ นี่คือจั่ง
อันนั้นแหละจ้ะน้ำตาล
อันใดครับ
นั่นแหละน้ำตาล
แม่นบ่
แม่นอันนั้น
มันคือกันเนาะ
อ๋อ เจ้าตาบ่ดีเนาะ ใส่ตา เออ ส่ำกันเลย ส่ำกันเลย มันจั่งบ่ได้ปรุงยาก
ใส่ปริมาณส่ำกันยังบ่ได้
แท้ๆ กว่า น้ำตาลแท้ๆ กว่า มีซ้อนบ่นะ เอาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีซ้อน
อันนี้
อันนั้นเขาเอิ้นทัพพี
แล้วก็ที่ตวงเอาเลย
ได้คือกันเนาะ
อันเดียวกันนะครับ
เหมือนหยังเนาะ สูตรใดเนาะ ต้องเว้าเร็วๆ รำถวายแล้ว
ฮะ
เห็นบ่ เจ้าลีลาหลาย ซั่นจะต้อง
กิน 3 ทุ่ม
ตำ ตำ ต โอ้ย สิกินง่ายบ่เนาะ จารย์ต๋อง
กับมื้อนี้กิน 3 ทุ่มเนาะ
มาพี่น้อง กินข้าวกับตำหุ่ง ตำหุ่งจารย์ต๋อง
เดี๋ยวเพิ่นคือว่าหวานเลย คือว่าหวาน
ให้เพิ่นได้ซิมแหน่ โอ้ ใส่ ใส่ ตำหุ่งกับพี่น้องมาเด้อครับเด้อ ตำหุ่ง โอ้โห
เปรี้ยวหวานนี่นะ
เปรี้ยวหวานเลยวะ
แซ่บบ่
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
เออ พอใจแล้วฝากซื้อยาซองยาพัน
โอ้ แซ่บดักเลย เอา ดักไก่ ดักไก่ ดักไก่ฮะ
เขาสิเฮ็ดจังได๋ไป เอาไปซื้อยังไปซื้อ ไปซื้อนี่
เขาก็อันดับแรก กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เป็นไก่ นี่ครับ อาจารย์เตอร์ อาจารย์ต๋องครับ แล้วก็อาจารย์ต้น ข้าวคาบแรกของมื้อนี้นี่ไง ไปนอนอย่างเดียวเนาะ
มองหน้าไหมครับ มีปัญหาไหม
ไม่ใช่ครับ
ถ่ายเบิ่ง
ห้ามถ่าย ห้ามถ่าย
โอ้ บ่ถ่าย บ่ถ่ายดอก
ออกสื่อบ่ได้ครับ
โอ้
เอานะ นั่นนี่
บ่ถ่ายดอก
มาพ่อ
โอเคครับพี่น้อง
นอกจากจารย์เต้กับจารย์ต้นนี่แหละครับ เอาอะไร
หวานคัก ตำบักหุ่งเพิ่นก็ได้
เปรี้ยวหวานนะครับ
หวานอีหลี
เขาครับ
เขาบ่ลิ้นบ่มี
บ่มีครับผม บ่มี แม่นครับ
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้สิขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ